พบกับ BMW นะครับ X สาม นะครับ xDrive ยี่สิบ D M Sport นะครับ รถใหม่มาก ๆ ปี สองพันสิบเก้า ที่สำคัญฟรีค่าบำรุงรักษานานถึง หก ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆกันเลย และเป็นรถมือเดียววิ่งน้อยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ กับคันนี้เลยครับ BMW X สาม นะครับ xDrive ยี่สิบ D M Sport นะครับ รถใหม่มาก ๆ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ต้องบอกเลยครับว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นเทียบกับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี ของเรานั่นเองนะครับผมว่าเป็นคู่ปรับกันเลยนะครับกับรุ่นนี้ และคันนี้มาพร้อมกับสีขาว Alpine White นะครับ ต้องบอกเลยว่า X สาม ครับเป็นรถ เอส ยู วี รุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ และคันนี้ต้องบอกเลย ฟรีค่าบำรุงรักษานานถึง หก ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร เรียกได้ว่าขับฟรีๆ ไม่ต้องมีจ่ายค่าบำรุงรักษาอะไรต่างๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นข้อดีของ BMW นั่นเอง คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน ซีซี Twin Turbo หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ และที่สำคัญนะครับ ระบบ xDrive นะครับก็คือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อของเขานะครับ มั่นใจได้ทุกสภาพถนนนั่นเองนะครับผม เรามาดูจุดเด่นของรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกที่เห็นได้อย่างเด่นชัดก็คือ กระจังหน้าทรงไตคู่หรือว่าทรง Big Nose นั่นเองนะครับ เด่นสง่ามาอย่างไกลนะครับ เพิ่มความดุดันหรือว่าความแข็งแกร่งให้กับตัวตัวรถนั่นเอง และชุดแต่งคันนี้เป็นชุดแต่งแบบ M Sport นะครับผม เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ สีขาว Alpine White นะครับ ตัดกับตัวช่องดักลมที่เป็นสีดำนะครับ ดูมีความเป็นเด่นชัดมากๆเลยนะครับ ไฟหน้าเขาเป็นไฟหน้าระบบ แอล อี ดี นะครับ เป็น BMW แอล อี ดี Adaptive นั่นเอง ไล่มาที่ด้านข้างของเขานะครับ เป็นล้อ M Sport เหมือนกันนะครับ Double Spoke ขนาดถึง สิบเก้า นิ้ว รัดด้วยยาง Pirelli นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ให้ความนุ่มนวลของตัวรถ ไล่มาดูด้านข้างนะครับ นี่ครับโลโก้ M Sport และแถบ สาม สีนะครับ เป็นจุดเด่นของตัว BMW นั่นเอง ถ้าเทียบกับตัว Mercedes-Benz ก็คือตัว เอ เอ็ม จี นั่นเองนะครับผม หลังคาแก้วของเขาเป็นหลังคาแบบพาโนรามานะครับ สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ด้านท้ายนะครับเด่นสวยงามด้วยไฟท้ายแบบ แอล อี ดี และกันชนแบบ M Sport พร้อมปลายท่อคู่ทรงกลมทั้งสองข้างนะครับ และที่สำคัญนะครับรถ เอส ยู วี แน่นอนครับเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ที่สำคัญก็คือด้านท้ายของเขานะครับที่ช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับ ถ้าเทียบกับตัว จี แอล ซี ที่เรานำเข้ามานะครับคันนี้ถือว่าใหญ่กว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่าเก็บของได้เยอะนั่นเอง และลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถ BMW คันนี้เพิ่มเติมนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ นี่เลยครับ Display Key นะครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าให้คะแนนมากกว่าตัว Mercedes-Benz นะครับคันนี้นะครับตัวรีโมทนะครับสามารถ ดูค่าต่างๆของตัวรถได้นะครับ เราสามารถตั้งค่าต่างๆของตัวรถได้เลยนะครับ ข้อมูลฟังก์ชันต่างๆ ก็จะขึ้นโชว์มาที่รีโมทนี้ ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ ตัวนี้ชอบมากๆ ภายในของรถคันนี้ครับต้องบอกเลยว่าดีไซน์ของตัว BMW ทรงภายในของเขาจะเป็นแบบเน้นความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวลายแบบอลูมิเนียมตรงนี้นะครับจะเป็นลายตัดกันดูมีความเป็นสปอร์ตนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากตัว จี แอล ซี นะครับ จี แอล ซี จะมีความหรูหรา ตัวนี้จะเน้นความเป็นสปอร์ต และตัวนี้หน้าจอของเขาก็จะเป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี มาให้เหมือนกันนะครับ พร้อมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราปรับโหมดการขับขี่ ตัวหน้าปัดเนี่ยจะปรับโหมดนะครับให้เข้ากับตัวโหมดที่เราใช้ได้อย่างอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Eco Pro Comfort หรือว่า Sport Sport ก็จะออกเป็นแนวสีแดงนิดนึงนะครับ หน้าจอของเขาเป็นหน้าจอ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ฟังก์ชันเขาก็จะเป็นฟังก์ชันแบบใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วยังมีตัวกล้องถอยหลังนะครับ เซ็นเซอร์ Parktronic นะครับ หน้าหลังก็มีให้ครบนะครับผม และยังมีตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัว Gesture Control นะครับ เราสามารถใช้นิ้วนะครับ ชี้สั่งว่าเพิ่มลดเสียงหรือว่าเปลี่ยนเพลงเนี่ยเราปัดซ้ายขวาได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ออปชันนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย M Sport นะครับ แบบ สาม ก้านพร้อมโลโก้ M Sport นั่นเองนะครับผม ตัวเบาะเขาก็เป็นสีมอคค่านะครับ สีออกน้ำตาลเข้มดูแลรักษาง่ายนะครับผม เวลานั่งเนี่ยถ้าเทียบตัว จี แอล ซี ผมว่านั่งก็จะใกล้ๆกันเลยถ้าไม่ใส่ก็จะคล้ายๆกันนะครับ และคราวนี้ยังมาพร้อมกับตัวเบาะที่สามารถปรับคู่หน้าได้ระบบไฟฟ้านะครับ พร้อม memory ฝั่งคนขับนั่นเอง ฝาท้ายเขายังเป็นฝาท้ายระบบไฟฟ้าเหมือนกัน รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์น้อยเพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเป็นรถมือเดียวนะครับ และที่สำคัญอย่างที่บอกมี บี เอส ไอ นะครับ หก ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร เรียกได้ว่าขับฟรีเลยนะครับ เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเลย กับราคาพิเศษสุดที่ เบนซ์ เค ตั้งไว้นะครับ เพียงแค่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ได้รถปี สองพันสิบเก้า ปีใหม่ๆนะครับ และยังมี บี เอส ไอ ถึง หก ปี หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรด้วยเลยนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากจริงๆนะครับกับ BMW X สาม คันนี้นะครับ และที่สำคัญฟรีค่าบำรุงรักษาถึง หก ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ และก็อย่าลืมนะครับมาที่เบนซ์เคของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ